ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูข้าวมันไก่เพราะว่าเจเนี่ยอยากกินมากสามีเลยจัดให้เลยค่ะตื่นมาทำให้กินแต่เช้าวิธีทำนี้ง่ายๆทำในกระทะข้าวหอมๆไก่ฉ่ำๆราดน้ำจิ้มเนี่ยก็ยิ่งฟินทุกคนมาเตรียมเข้าครัวพร้อมกันเลยค่ะก่อนอื่นเจ๊ขอแจกสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดก่อนเลยใส่เต้าเจี้ยวลงไปใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันและรสชาติใส่น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวและเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยใส่น้ำส้มสายชูและคนทุกอย่างให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วใส่ขิงซอยพริกเขียวซอยและพริกแดงซอยลงไปบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวและคนทุกอย่างให้เข้ากันแค่นี้น้ำจิ้มรสเด็ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะต่อมาสามีเจตั้งกระทะไฟกลางใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนใส่ขิงหั่นแว่นและกระเทียมซอยลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมหอมได้ที่แล้วใส่ข้าวสารตามลงไปเลยค่ะผัดทุกอย่างให้เข้ากันปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลทรายผงปรุงรสผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันและเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมแล้วค่อยๆใส่น่องไก่ตามลงไปเลือกส่วนติดสะโพกนี้ยิ่งอร่อยมากนะคะจากนั้นปิดฝาหุงทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็ยกกระทะออกมาพักไว้นำน่องไก่มาสับเลาะเอาเนื้อไก่ออกจากกระดูกขั้นตอนนี้ระวังร้อนมือกันด้วยนะคะจากนั้นก็บุบเนื้อไก่ให้แบนและสับเป็นชิ้นขนาดพอดีคำเสร็จแล้วตักข้าวใส่จานโปะเนื้อไก่ฉ่ำๆลงไปแค่นี้ข้าวมันไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวมันหอมๆเนื้อไก่ฉ่ำๆราดน้ำจิ้มแซ่บๆบอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนไปทำตามกันได้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ